พี่น้องป้องปายยายบลมาหอดวัดป่า วัดป่าที่อ่าลูกอยู่แล้ว อันนี้เป็น เป็นกุฏ เป็นกุฏที่ลูกสิได้มามาจำวัดจำพรรษาอยู่นี่ คนในป่าอีหลีเด้ป่าคักคักป่าเห็ด ป่าเห็ดป่าหยังเลยล่ะทุกคน มีหลายหลายกุฏกุฏที่เพิ่น ให้พระให้เณรมาอยู่อ่ะบ่บ่มีเณรดอกมีแต่พระ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดทางลัดเลาะ หยังจงกรมหรือว่ากะ มีรถป๊อปขี่รถป๊อปอ้อมอ้อมป่าอ้อม ศาลานี่รถป๊อปพากันเอาไปซื้อของ อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้หลักอันของพญายรุ่นนี้แล้วไปเป่าใบไม้
ไปทายมันน่ะ
ใบไม้อะใบไม้โลนลงน้ำขางทางอยู่ในสวน
อ่าไปทาย
เป่าเอาเขาใส่อันนี้ล่ะเป่า
ทายมัน
เขาใส่ไอ้ เคียงเป่านี่ล่ะ แต่ละกุด ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ บ้านง่วงสร้างทุกคน โอ้ยหน้ากล้องก็ได้บ่ได้เซ็ตหน้ากล้อง อันนี้เป็นศาลาอันนี้ประสงค์ศาลาเพิ่นเวลามีกิจกรรมหยังก็คือเฮ็ดอยู่บัดนี้ วัดป่าโพธิ โพธิโรธ โพโพธิวิโรธวัดป่าโพวิโรธ นี่ก็สามโมงสี่โมงอันนี้เป็น อันข้างนั้นเป็นกุฏเอ่อทางนั้นเป็นกุฏอัน ให้พระให้หยังลงไป ไปไอ้นั่นไปฉัน ฉันกาแฟฉันนี่หยังสินะ
รถไทย ฟังปิดเสียงโทรศัพท์
ฉันกาแฟ
ปิดเสียง ยายทำคลิปมา
ฉันชากาแฟติ
อื้อ
มีนั่นบ่ล่ะ
แม่มึง
โอ้ยตบก็ตบคักตบแน่นะตบยุงก็ได้ตบกันกับผมหัวศีรษะกระโดด
ไหน ยุน อืม
ยุน
ลินลิงกับว่าลิงเดี๋ยวลินย่าเนี่ยเห็นลินไหม อะไรนะ ลินเห็นไหมลินน่ะลินน่ะ
ยุงหลายพี่น้องยุงยุงหลายหลายหลาย เพราะว่าอย่างมันอยู่ในป่า ป่ากับป่าคักโพด อืม
ปากก็ปาก
แม่
ป่าคักอีหลีป่าสงวนอีหลีนี่ อันถามหลวงปู่เจ้าอาวาสแล้วว่า เนื้อที่ทั้งหมดเป็นร้อยไร่แต่ว่า อ่าเป็นมันเป็นของของหลวง
ทำไมพ่อไม่ขับ
มันเป็นของหลวงบัดนี้เพิ่นก็เลย
ยายถ่ายคลิป
หนูลองเหยียบอันนี้เลย
เพิ่นก็เลยยกให้
พ่ออยากเหยียบอันนี้
ให้พระให้ทั้ง
เหยียบไม่ได้เลย
วัด
วัดน่ะ
สิบห้าไร่
ทำไมช้าเหมือนเต่า
สิบห้าไร่บัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นให้ดูแลว่าซั่นให้ดูแลเพิ่นก็เลยได้ดูแล
แต่ว่าที่เหลือให้ดูแล
ทหารว่าวัดไหนะ
เออเพราะว่ามันเป็นของกรมป่าไม้เด้
เออ
ป่าสงวนแห่งชาตินี่จะเป็นการปก
นางไอเปาลิงอ่ะ
จะอยู่ในการปกครองของป่าสงวนแห่งชาติจะเป็น
ยังไงยังไง
เป็นลูกปั้นเหรอ
ของกรมป่าไม้
น้ำพูดอะไรเนี่ย
เออ ปั้น พระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์ จ้า
ไหนลิง
รถวัด
เรียกว่าชิคกี้ออมเลยวิ่ง ชีออมไปเลย
เจ้าก็ไปซอกใดซอยใดในหลิว อันนี้บ่อนนี่เพิ่นเอาไว้ให้พวกญาติโยมมา นั่งเล่นนั่งหยังละวานี่
ในแม่เชีย
อืมไม่ควง
แม่เชียอยู่ใน
โอ้แล้วลุกมาแล้วติ
เราเฮ็ดทำวัดอยู่เดี๋ยวเรา
เออ
อันนี้ยางนาตัวนี้สามสี่ต้น
เอ้า
เอาลงทำไมล่ะลูก
โดดทำไมล่ะ
มาแม่เขาจะไปอีกต่ออีกอยู่เนี่ยมาดิ
เราจะขึ้นหลังเหรอ
ตะละกุดนี่ตะละกุด
เออยุ่งต่อตาหนูอ่ะ
สม
เอาเอาเป่าแม่เป่ามาแม่เป่าเป่าเป่า
บอกมันยังไม่ขึ้นเลย
ดีๆหมาสิกัดลูก
เร็วๆมาเร็วมาจิกัดเร็ว
ไม่จอดนี่
มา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 
ขึ้นมาเลย
เออห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่สุดจุดอยู่ตัว
แม่
มื้อแลงมื้อแลงนี่เพิ่นสิได้ไป
แม่นอน
เนี่ยแน่นอน
มื้อแลงนี่เพิ่นสิได้ไปนอนอยู่หลังนั้น
บ่ยอมปิดเลยมันสิได้นั่นยุงหลายอ่ะก็ว่าไปปิด
อืม
อ่า
ประตูประตูหน้าตกหน้าต่าง
ปื๊ดเราเบิ่งหน่อไม้
ไปลงมาหาแม่ชี
หน่อไม้เนี่ยเห็นหน่อไม้บ่ อันนี้เขาเอิ้นอ่าอีหยังก็อ่า งามเนาะนี่แม่ใบใหญ่นี่แม่ของเฮาบ่มีเด้นี่ ใบใหญ่ๆนี่ ลิ้นมังกรพันธุ์ใหญ่ บ่มาลิ้นมังกรละลิ้นหยังบุใหญ่ปานนี้ ฮะ เขาบ่ทันได้คั่วหยังติเอาใส่ตู้ไว้แล้วมื้อเช้าตัวยังเฮ็ดแหม ช่องฟิตไว้นั่นแล้ว เราเบิ่งหน่อไม้เสียงไผ่พี่น้องไผ่พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ วัดป่ากระเบิดแนวกินแล้วเนาะ บ่บ่เลี้ยงมาวัดป่ากระเบิดแนวกินแล้วเบิ่งหน่อไม้ทุกคนเป็นตาฮักโปะดีบ่เนี่ย อืม เดี๋ยวบนเก่ามามื้อนี้เอาหน่อไม้มาแต่มันบ่แม่นหน่อไม้แนวนี้มันเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวาน อ้าฮะ เออตาสวนบ่พี่น้อง ตาสวนบ่ ตาสอนหน่อไม้บ่สางหลังอยู่เลยอืด พูนก่อหนึ่งมีแต่ก่อหน่อไม้ทั้งนั้นเลย ตาสอนเนาะ วัดป่าโพธิวิโรจน์ วัดป่าโพวิโรจน์หนองเม็ก อันนี้ก็สิแม่นเวลาเพิ่นมีงานมีหยังเพิ่นมา อันนี้แหละคิดว่า อาจารย์งานจัดหยังนั่นเป็น คนให้ รับแขกญาติโยมมาว่าซั่น
นี่ต้องจืดกับลูกชิ้นใส่โจ๊กด้วย
หืม ได้หยังมาก่อน
ต้มจืดไม่ให้แม่
เอ้าถอดเกิบบ่ อะไรเหรอ อันนี้บอนเพิ่นมาจัดสำหรับแม่นบ่ สายละแม่ชีเราไปทางไหน เอ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พักกันนั่นโอ้ยห้องน้ำตีอันนั้น
มัน มะกรูด มะกรูดมะนาวมีอยู่แล้วมั้งตะไคร้แหละไม่มีตะไคร้
ใครได้ซื้อมาบ่
ซื้อมาอยู่ครับเครื่องเครื่องต้มยำซื้อมาอยู่
เออ เอาไว้แต่เฮ็ด
มะกรูดอยู่รอบวัดเลย
เอาไว้แต่เฮ็ดไอ้
ไม่ได้ซื้อแต่มะนาวมา
เออมะนาวพ่อหน้าเขาบอกว่า มีอยู่
ที่มีอยู่ครับอยู่
อืม เออเหน่งสะอ่อนสะอ่อนหน่อไม้
กะจะบอกอยู่ว่าเออ เครื่องเครื่องแกงนะ
สะอ่อนหน่อไม้
ใบมะกรูด
อืม
ในมะกรูดตะไคร้
ตะเออ
ขาซื้อมาอยู่ครับมีมีอยู่
เพราะมันมีที่วัดแล้ว
อืม
เอายกให้บัญชีก็ไม่มีอะไรมากหรอกเมื่อเช้าก็ก็แก๊กแก๊กแก๊กอยู่
<laughs>
รู้
งาน
ก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วเนาะค่อยทำเนาะพวก
ทำอยู่
พูดพูดถึงว่ากับข้าวอ่ะ
อ่า
อ่ากับข้าวไอ้เครื่องของที่เราซื้อมา
มันไม่ได้เยอะมั้งทำกี่อย่างนะ
ไม่รู้หน้าก็ซื้ออะไรมามั่งก็ไม่รู้ว่า
ตรงนี้มีปลานิลมาแล้วทำอะไร
เออ
อันนี้
ต้มต้ม
สองโตนั่นแหละ
นึ่ง
ต้มไหม
นึ่งหรือต้ม
ต้มไหม
ต้มเพราะไม่
เพราะว่ามีเห็ด
มีเห็ดอยู่ลวกเห็ดเห็ดฟางไว้ให้อยู่ก็เลยบอกพ่อนั่งว่า
งั้นก็ต้มต้มยำใส่ก็ได้ตัวนะ
เอาปลานิลมาต้มไหมเพราะว่า
เออ
อืมต้ม
มีเห็ดฟางอยู่แล้ว
แล้วก็เอาเอานางหวานมา
อืม
ต้มมาแล้วเลยเรียบร้อยเดี๋ยว
แกง อืมอืม
ไม่อย่าโทรศัพท์ร่วง
พรุ่งนี้ค่อยแกงมีนางหวาน
อย่าหยอก
ตกแตกเด้อลามจะตกแตกเด้อ
แม่นางก็เต็มอยู่
เออเอามาน้ำอยู่ <laughs> เอามาด้วยอยู่ นี่แหละทุกคนบนเพิ่นสิอยู่ก็ได้อันนี้คือแค่เศษหนึ่งเท่านั้นนะคะเศษหนึ่งส่วน ส่วนที่ว่า บนที่ว่าเฮาอ่ะจะเฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าโอ้เนื้อที่เพิ่นกว้างอีหลีพูนกุดขึ้นไปพุ่นเป็นลอยๆไร่ของหลวงปู่ของพระอาจารย์อยู่คนละกุฏละกุฏจะอยู่คนละกุฏเป็นสายไปเลยเด้ทุกคน นั่นล่ะ ตามนั้นแหละเนาะอืมเอ้า ก็วัดป่ากับป่าอีหลีบ่แม่น
ว่าเอากล้องเขาลงมาเห็นไหม
บ่แม่น
ไปเอาเถื่อไม่แม่กินให้แม่
บ่แม่นหยังเด้โอ้ยยังบ่ทันกินเดี๋ยวนี้ดอกค่ำๆยังสิกิน
ก็อยากเอากล้องเขามามาลงไว้
บ่แม่นหยังเด้สะอ่อน
จงเอาเขาไว้เห็น
ไปสอนท่านเอาไม้เสียงไผ่กับเจ้าว่าปื๊ดหลายเคยดี
เบา โทรศัพท์จะล่วง
โทรศัพท์ตกแตกได้ล่ะ ไปนั่งใส่ก็บ่ได้ดอกยุงหลายแฮง
นุ่งมือถือหมองเลย
ยุงหลายแฮง
เดมองเขาเขากับกาน้ำหอนแม่มาเสียบเอา
เงียบคักเงียบแน่
เอาเอา